คุณผู้ชม ไม่รู้คุณผู้ชมช่วงนี้เจอบ่อยไหม แต่อันเจอบ่อยมาก Attacker สาม <laughs> เจอบ่อยมากลง rank ปุ๊บกูเจอ บ่อยสุดๆไปเลย แต่เข้าใจนะว่าทำไมถึงเลือกมา แต่ก็ ตัวอื่นก็ได้นะเอออะไรอย่างงี้ แต่ก็ว่าก็ว่าเถอะกูเป็นเราเราก็เลือกนะฮะ Attacker มันหอมหวานนะเนาะเออ โอเคครับคุณผู้ชมสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ Pokemon unite นะครับกับช่องนี้นั่นเอง มาคุณผู้ชมวันนี้เราจะลง rank กันนะ แต่ไม่ใช่ Master คลิปที่แล้ว Master เท่าไหร่วะสักเท่าไหร่นี่แหละ แต่ไม่เท่านี้นะ คลิปนี้ Master พันหกแล้วนะคุณผู้ชม เราจะมาดูกันนะว่าใน rank Master พันหกนั้น จะเจอผู้เล่นคุณภาพกันขนาดไหน บอกตรงๆเลยนะ ไม่ต่างกันกับ Expert หรือว่า <laughs> Beginner เท่าไหร่เออ Beginner ต่างอยู่ คือที่บอกไปว่าช่วงนี้เจอ Attacker สามอะเจอบ่อยจริงนะ เจอแบบ รู้สึก <laughs> เจอแบบเจอฉ่ำเกินอ่ะ เจอเจอบ่อยบ่อย คือ เราเข้าใจอย่างที่เราบอกว่าเราเข้าใจทำไมเขาถึงเรียก Attacker กันมานะครับเพราะว่าเพราะเพราะอาจจะแพ้มาก่อนอะไรเงี้ย อาจจะเจอ Attacker ที่แบบเล่นไม่ดีมาก่อนก็เลยฝังใจแล้วก็มาเล่น Attacker ตานี้ ดันเป็นตาที่ฉันอยู่พอดี แล้วก็มีคนคิดแบบนี้สักสามคนอะไรอย่างเงี้ยเออ ก็เลยเจอ Attacker สามไป อาจจะคิด ได้ว่าเป็นแบบนี้มั้งไม่รู้นะมั่ว รอทีมดูก่อนนะว่าทีมเขาจะเลือกอะไรเดี๋ยวเราเล่นตำแหน่งที่ว่างเองนะครับ Attacker เอ้ยอ่านว่า Attacker สองอ่ะโอเค โอเคตำแหน่งสมดุลเราเล่นอามาโจได้ไหมอะอยากเล่น มาเดี๋ยวเราเล่นสมดุลเองนะจ๊ะ อุ้ยถ้ามี Attacker สองไม่แต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องเอาอันนี้เว้ยเรา วาตะละกันอะเนี่ย ช่วงนี้ชอบเจอ อันนี้สามกันใช่ไหมนี่มาเลยวาตะจ้า จะให้ให้วาตะไปข้างบนดีกว่า <laughs> มาสิ support tank ยืนด้วยกันมา จริงๆมันมีคนทำนะคุณผู้ชม อันก็เคยเห็นคนทำจริงๆนั่นแหละ เพราะฉะนั้นไปเริ่มกันเลย อันว่า Attacker เราโดนล้วงฉ่ำแน่ๆเลยอ่ะ มี <laughs> มาลืมมาด้วยอยู่ โอเคคุณผู้ชมมาเริ่มกันเลยดีกว่า เราจะเป็น supporter ที่ดี นะฮะ มาเลยโอรสมาเร็ว เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาทำให้เธอเกิดเองเธอแบบโอ้โห damage ตานี้เธอเป็นล้านแน่ อืม ล้านแน่ หัวน่ะล้านแน่ ออกมาเอ้ย ออกมาละเลิศ อุ้ยมันก็ยังจะลาไปได้ โอ้ยตาเทนตาเทนนี่ตาเนต <laughs> พบแล้วบุคคลคุมกำเนิดตัวเอง เอ้า อะไรอ่ะ มีคน เอ เอฟ เค ไปแล้วคนหนึ่ง ก็เลยยอมแพ้ เอาแท้ยอมแพ้อย่างนี้ไม่เสียแต้มนะฮะ เอาใหม่ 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 คิดว่าน่าจะเป็นโอรสมั้งที่ออกไปเมื่อกี้ เพราะว่าตอนต้นเกมเขาแบบยืนนิ่งๆ มาแล้วคุณผู้ชมได้แล้ว มาหาห้องใหม่เราคืออันนี้คุณผู้ชมน่าจะเห็นตอนที่อ่านแบบตัดไอ้ส่วนที่รอไปแล้ว จริงๆรอนานมากนะเมื่อกี้ <laughs> โอเค อุ้ยเจอคนอยู่กิลเดียวกันด้วย เอ็ม บี เอส กิลอะไรวะ ไม่รู้จักเจ้าค่ะ แต่เราเล่นตำแหน่งที่ว่างเอง เอาเลยเลือกเลยให้เต็มที่ ฉันโอเคต้องการสนับสนุนใช่ไหมอ่ะได้เดี๋ยวเราไปสนับสนุนให้เธอเอง เราแบบอืมเราฉ่ำมากนะฮะ หมายถึงสนับสนุนเหรอ ใช่ หมายถึงตาย เอ้ย โอ้ ใครป่าครับ ฮัลโหล อิ้วใครป่า เป็นบานะแหละ เพราะว่า น้องนิมเฟียเขาจะลงไปเลนล่างนะครับ นี่ไงคุณผู้ชมฝั่งตรงข้าม แอคแทคเกอร์สามคน อุ้ยแต่ริบบิ้นทองเลยนะว่าไม่ได้ อาจจะอาจจะเก่งมากๆก็ได้ จะเป็นริบบิ้นทองริบบิ้นเขียวริบบิ้นน้ำเงินนะฮะ คือมีอยู่สองอย่าง เล่นเก่งจริงๆ กับอย่างที่สองคือเล่นบ่อย <laughs> เราไปเลนบนเอง ใครจะไปตรงกลาง น่าจะเป็นบานาแหละ อ่า นั่นแน่ บานาไปตรงกลางจริงๆด้วยคุณผู้ชม มาน้องยุง น้องยุงสู้ๆเขาจะเป็นกำลังใจให้น้องยุงเอง เขาจะอยู่กับน้องยุงตลอดไป มีพิกาจู อู้หูตัดเทน damage เธอ ทำไมมันแรงจังเลย ไม่น่าได้ บ้า กูคิดอะไรของกูดิ ไม่ก็ขอโทษน้องยุง พาคุณตายซะแล้ว ทานโทษ ทานโทษ โอเค ให้น้องยุงเขาไปเอาแล้วกัน โทษ ขอโทษนะ ไอ้ไอ้คีปตัวนั้นที่เธอกำลังไปเอาอ่ะ เออ เธอควรได้นะ เพราะว่าเมื่อกี้เราพาเธอไปตายนะขอโทษที <laughs> มา ได้ลองเกสรแล้ว นี่ไงโยนได้แล้ว ช่ำโบะ โอเค เลนล่างเขาก็เล่นเก่งเนาะ สมและที่มาคู่กันสองคนข้างล่างนะ อุ้ยบานาเวลเจ็ดแล้วไวเวอร์ เกินไปมาก โดนลุมไหมนะ <laughs> ไม่โดนใช่ไหม โอเค อยากเวลหกจังเลย อยากเวลหก อยากเวลหกแล้ว ขอนะ ข้างในอ่ะ อุ้ย โอ้โห อีกนิดนึงแถมไม่ได้เหรอ โอ้โห ทำไมขี้เหนียวอย่างงี้ อุ้ย เลนล่างได้แล้ว อ่ะนี่ไง มาเลไฟ เลนล่างโคตรเดือด ไปถึงเพื่อนเราอะเดือดจัด โอเค นี่ไง อันชอบมาเลดไฟมากเลยอะ skill นี้แม่งแบบทำให้มาตะแบบมี damage ขึ้นมาแรงพอสมควรเลยนะ เอาตรงๆสำหรับอัน แต่ก็อย่าไปเทียบกับ attacker นะฮะ ไอ้ไอ้นั่นมันแรงตามสายของมันอยู่แล้ว เอาละฮะ โดนแน่ ต้องอยู่ตรงนี้ โอ้ตะเถนตะเถนโอ้ คือคาดคะเนได้ว่าเลนล่างเขาน่าจะมาโต๊ะจีนเลนบนนั่นไหนว่าแล้วมาโต๊ะจีนกันนะฮะวันรวมญาติ <laughs> เอ้ยเล็งเราเออ โอ้ยอุ้ยเพื่อนเดือดอะคุณผู้ชมตอนนี้รู้สึกว่าเนี่ยผ่านมาจากครึ่งเกมแล้ว <laughs> รู้สึกคุณเล่นสบายมากเลยคุณผู้ชมเอ้ยสู้ๆนะเราจะเป็น ซับที่จริงใจสู้ๆตั้งตั้งมาทางก้ามาทางเก้สู้ๆวิ่งวิ่งมาทางกี้มาทางเชียร์สุดใจเลยนะจ๊ะพวกเธอจงหายห่วง นะฮะ เราเป็น support ที่ดื้อนะฮะเราจะไปกำลังไปเลนล่างโดนแน่ เออ ทำไง อืมเอ้ยนี่ไงฆ่าได้อยู่ถึงแม้ว่าจับตัวเดียวก็เถอะ สู้ๆอีนี่น้องยุงมาปิดฉากเรียบร้อยเป็นยังไงโดนไปซะนี่มาลาเรียของเรามันเก่งอยู่แล้วเอ้ยไปเลนล่างกันงั้นอันไป อยู่เลนบนแล้วกันนะอาจจะเฝ้าป้อมนี้นะโอเคสู้ๆนะครับทุกคนเป็นกำลังใจให้ ทุกคนน่าจะเอาบัฟล่างแล้วก็จะขึ้นมาเลนบนใช่ไหม <laughs> ใช่แน่เลยสู้ๆอีกตึงเดียวไอ้เลิศมากว่ะ เลิศว่ะเฮ้ยทำไมมันเดือดจังเลยคุณผู้ชม <laughs> เนี่ยเราไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยคุณผู้ชมตอนเนี้ย โดนไปโดน โอ้ยตะเถนตะเถนตะเถน <laughs> โดนนะเอาเข้าเลยแล้วกันนะเราเข้าแล้วนะ เอ้ยช่ำ เพื่อนเพื่อนช่ำมาก โอเคเรา เอ จี เอ เลคีแล้วนะฮะ เพื่อนเพื่อนสู้ๆเลนล่าง เรียบร้อย มาชิบูนน่าจะไปเอาป้อมนี้แน่ๆเลยเพราะฉะนั้นตามมาชิบูนไปเลยครับไปงั้นงั้นไปเลยเฮ้ยได้จริงเลย <laughs> โอเคป้อมแตกเรียบร้อยสวย ชิวเลยอะทำไมตอนนี้มันชิวอย่างนี้ เออ ชิวมาก เลิศ <laughs> อุ้ยชิวมากเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหม ข้อดีของแบบไม่มี attacker เยอะเกินไปนะฮะเอออันนี้เอาดีเข้าตัวแล้วนะพูดตอนเนี้ย <laughs> เพราะฝั่งตรงข้ามมี attacker สามไงเขาไม่มีแบบไม่มีแบบไม่มี support มือฉมังแบบเราใช่ไหม โดนไปไม่โดนด้วย อุ้ย มันน่ามากอะ ไอ้เนี้ยโอ้โหดูดีดูเลือดมาดิโอ้โหหน้าลิ้มรสซะเหลือเกินแป๊บนึงนะ โอเคโดนอีกแล้วไม่เอ้ย โดนขังเอ้ยกักขังนงเหนียวครับช่วยด้วยอ่ะอยู่ดีได้คิวเฉยงงมากได้แน่นอนคิวนี้ชึบเห็นไหม สวยป่ะเฮ้ย เอาตายเลยเฮ้ยตานี้ชิวอ่ะชอบอ่ะแบบตาที่เล่นชิวๆอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ต้องมาหนักเราไม่ต้องมีใครมาแบกอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมนี่เล่นชิวๆยังได้คิวห้าห้า <laughs> เออ ห้าห้ายี่สิบห้าอ่ะ อู้แรงว่ะ เมื่อกี้ skill ใคร อุ๊ย ไม่เป็นไรเพื่อนไม่ตาย <laughs> แม้ว่าเราจะตายแต่เพื่อนไม่ตาย <laughs> โอเคดีมาก สู้ๆตาตามารังก้ามารังกี้ เห็นไหมคุณผู้ชม ตำแหน่ง support ที่ดีนะ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามไม่มี support บอกเลยถ้าฝั่งตรงข้ามมี support ก็สูสีกว่านี้ คลิปนี้จะตั้งชื่อคลิปว่า เมื่อทีมตรงข้าม เอา attacker มาสามคน แล้วก็กดยอมแพ้ไปแล้ว จำเอาไว้นะหนู attack เยอะเท่ากับโอกาสแพ้มันเยอะเปรียบเสมือน ปลาทูในเข่งที่มันอยู่เยอะๆอัดกันเยอะๆนะฮะ เวลาไปซื้อมาก็คุ้มไง โอเคนะครับคุณผู้ชมก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะฮะจบกันไปเลย <laughs> จบเลยแล้วกันนะ ชนะแบบลอยลำสุดๆแบบชิลมากเป็นเล่นที่ชิลมากๆตานี้นะฮะ โอเคเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ